สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวยายยุงนะจ๊ะ วันนี้ยายยุงจะมาผัดมะละกอใส่ไข่กินจ้ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยจ้ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปจ้ะ ใส่กระเทียมที่เราทุบไว้ลงไปจ้ะ ผัดกระเทียมเราให้หอมเลยจ้ะ กระเทียมยายยุงหอมแล้วยายยุงก็จะใส่มะละกอที่สับเตรียมไว้ลงไปเลยจ้ะ ยายยุงก็จะเติมน้ำไปหน่อยหนึ่งจ้ะ ยายยุงก็จะปิดฝาทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเพื่อให้มะละกอเราสุกจ้ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ะ มะละกอยายยุงก็เริ่มจะสุกแล้วจ้ะยายยุงก็จะปรุงเลยจ้ะ เครื่องปรุงยายยุงก็มีน้ำปลาจ้ะ ซอสปรุงรสจ้ะ ก็น้ำมันหอยจ้ะ ก็น้ำตาลจ้ะ แล้วก็ผงปรุงรสจ้ะ เดี๋ยวยายยุงจะชิมรสชาติดูจ้ะ รสชาติยายยุงได้แล้วจ้ะ หลังจากนั้นยายยุงก็จะใส่ไข่ไปเลยจ้ะ ยายยุงใช้ไข่3ฟองจ้ะ ไข่นี้ก็แล้วแต่เราเลยนะจ๊ะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะกว่านี้ได้จ้ะ ของยายยุงก็จะประมาณนี้จ้ะ ไข่3ใบจ้ะ ก็จะมีไหม้ติดกระทะบ้างไม่เป็นไรจ้ะ ผัดให้แห้งอีกสักหน่อยจ้ะ ได้ที่แล้วยายยุงก็จะปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ มะละกอผัดไข่ง่ายๆสไตล์ยายยุง ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า